มาครับ คันนี้นะครับ เป็น Ninja 300 นะครับ KRT นะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้เป็น KRT แท้นะครับ KRT ต้องสีนี้ลายนี้เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากลายนี้ไม่ใช่ KRT นะครับ เป็นตัวพิเศษของรุ่นนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับริ้วรอยนะครับ มีบ้างนะครับ มีรอยขีดข่วนตรงนี้นะครับ รถจอดตากแดดนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่สภาพโดยรวมนะครับ ถือว่าสภาพค่อนข้างดีนะครับ ดอกยางหน้าหลังนะครับ เหลือเยอะนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับ ผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่าคันนี้เลขไมล์ไม่ใช่ 13,000นะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนไมล์มานะครับ เลขไมล์เดิมนะครับ จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 11,000 12,000นะฮะ รวมแล้วก็จะอยู่ประมาณคันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วคร่าวๆนะฮะ ประมาณไม่น่าจะเกิน 25,000 โลนะครับ ท่อแต่งนะครับ เป็น Akrapovic Shorty นะครับ แต่ว่าติดสติกเกอร์อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ สลับมั่วไปหมดนะฮะ อ่านไม่ออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ริ้วรอยนะครับ ตรงนี้นะครับ รอยขูดตรงสติกเกอร์เล็กน้อยนะครับ กันล้มนะครับ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานนะครับ โอเคนะครับ ก็สภาพโดยรวมนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เขียว KRT แท้ๆเลยนะครับ ถังไม่มีบุบนะฮะ ถังไม่มีบุบไม่มีรอยนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ยังถือว่าสวยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถังไม่มีบุบนะฮะลูกค้า นี่เลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ เพราะเสียงค่อนข้างก้องนะฮะ โอเคนะครับ ผมสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม คันนี้ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีประกันรถหาย 1 ปีนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็ มีประกันนะครับ ประกันเครื่องยนต์และระบบไฟนะครับ 1 เดือนนะครับ หลังการขายนะครับผม โอเคครับ ผมสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมดูรถตัวจริงได้ที่บางนาตราดซอย37นะครับ โอเคครับ